สวัสดีครับผม นี่ พาชมรอบๆช่างสามนะครับ
ครับ
ช่างต้นนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายอีกหนึ่งปัญหา ครับที่เราพบเจอกัน สำหรับอู่ เจ ซี Modify Service นะครับ ก็ปัญหาที่เราพบเจอก็จะเป็นในส่วนของตู้แอร์รั่วครับผม ในรุ่นของรถ Ford Focus นะครับอ่า Ford Focus ก็เราได้ทำการเปลี่ยนตู้แอร์แผงคอยเย็นนะครับ นี่นะครับมือยกคอนโซลนะครับนี่ครับ ช่างต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ อ่ามาดูกันครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับผมอีกหนึ่งปัญหา สำหรับในรุ่น Ford Focus ดีเซลนะครับ อาการแอร์รั่วครับผมอาการนี้ทางเราก็กำลังจะยกคอนโซลเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ นี่นะครับ มาดู นี่ครับผมกำลังถอดอยู่ ช่างต้นกำลังถอดอยู่นะครับ ในส่วนของ Ford Focus กำลังจะยก คอนโซลนะครับ นี่ครับเราได้รื้อประตูออก ทั้งสองด้านนะครับเราก็จะยกชุด คอนโซลตัวนี้นะครับ ในส่วนของ คอยเย็นตู้แอร์คอยเย็นนะครับ อลองมาดูนิดนึง หน้าตา นี่นะครับ แผง คอยเย็นที่อยู่ในตู้แอร์นะครับ ที่เกิดปัญหารั่ว นะครับ เราก็ได้เบิกของมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำการยกคอนโซลนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ มาดูครับผม ก็กำลังช่วยกันจับ หลายๆคนนะ จะยกคอนโซลออกแล้วครับ ตอนนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาผู้ชมมาชม นี่ครับ ช่วยกันจับอยู่ เดี๋ยวเราก็จะยกออกทั้งเซตนะครับในส่วนของคอนโซล ที่จะยกแยกตู้แอร์เปลี่ยนคอยแผงคอยเย็นนะครับ ตัวนี้แผงคอยเย็นมีปัญหา รั่วซึม นะครับผม นี่อาการ ที่เกิดขึ้น
เราจะออกฝั่งไหนนี่
อ่ามาดูครับ
ออกฝั่งออกฝั่งนี้ไม่ดีกว่าพี่
ออกฝั่งนี้ก็ได้
ออกฝั่งซ้ายนะครับยกออกมาเลย
ฝั่งนี้อ่ะ
นี่ครับ
มาเลยเร็วๆน้ำเต็มรถเขาแล้ว
นี่ครับผม คอนโซลที่เรายกออก
สามมายกดิ สามมัดแล้ว ยกตรงอะไรอ่ะ
ไปพี่สามารถ ค่อยๆ พลิกลงมา
นี่ครับ ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเนาะ
ยกยก
ในส่วนของเราทำการ
ไอ้
แยกอุปกรณ์เปลี่ยน
มาหาไอ้นี่มาอุด ไอ้ผ้า
แผงคอยเย็นตู้แอร์นะครับผม
เร็วๆผ้าขาวอ่ะ
นี่ครับลองมาดู
อุดทั้งสองรูเลย
แยกอุปกรณ์ออกมา แบบนี้เลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยน แผง ยกออกมาทั้งชุดนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ แยก ตู้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน ครับผม แยกออกมาแล้วนะครับ นี่ครับผม ในส่วนของตู้แอร์อ่ะ มาดูจุดที่รั่วครับ ว่าลักษณะการรั่วของตู้แอร์ นี่นะครับคราบน้ำยาสีเขียวๆเราเห็นอยู่ มองด้วยตาเปล่า ตู้แอร์ตัวนี้จะเป็นแผงฮีตเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงคอยเย็นที่เขาเรียกกันแผงตู้แอร์ ครับ เราก็จะทำการเปลี่ยน นะครับ ตัวนี้เช็คด้วยตาเปล่า ดำสกปรกมีคราบรั่วซึม นี่นะครับ คราบรั่วซึม นี่ครับ ลักษณะรั่ว ครับเป็นดำๆเป็นคราบน้ำยาเยิ้มออกมานะครับ ของใหม่เปรียบเทียบความแตกต่างเห็นอย่างชัดเจน นะครับผม นี่ครับ เอา เอามาดูครับผม เราเปลี่ยนชุดคอยเย็นแผง ในตู้แอร์เรียบร้อยนะหลังจากที่มันรั่วนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบโดยรวมเนาะ กำลัง ประกอบเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดประตู ประกอบไอ้ชุดตัวคัน คันเลื่อนตำแหน่งเกียร์นะครับตัวนี้ ในภาพรวมก็เวลาถอด เราต้องยกออกมาทั้งชุด ยกชุดนี้นะครับออกมาทั้งชุดเพื่อที่จะเปลี่ยนแผงคอยเย็น ตอนนี้ก็เราก็กำลังติดตั้งแล้วนะครับติดตั้ง
อันนี้ ยกคอนโซลมาทั้งชุดใช่ไหม
ใช่ครับผมยกคอนโซลทั้งชุด อืม ประกอบอยู่ เราประกอบอยู่ ใกล้ละ เอาน็อต นี่นะ ครับสำหรับวันนี้อาการโดยรวมนะครับ จากที่เรามารีวิวให้ทางผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็มีการยกคอนโซล เปลี่ยนตู้แอร์นะครับ สิ่งปัญหาที่เราพบเจอ นะครับ ก็ ฝาก ผู้ชมชมกันนะครับ เพียงสั้นๆ วันนี้สำหรับ ที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์ มีการผิดพลาดหรือ ประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เอ่อฝากทางผู้ชมด้วยนะครับ อู่ เจ ซี Modify Service ก็ให้บริการ ทุกปัญหางาน พบเจอสิ่งไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีดูแลและแก้ไขให้ครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ เอ่อ ฝาก ผู้ชมกดไลค์กดแชร์ อยากเห็นคลิปต่อๆก็ แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ